เอ๋ มิราเล่าวินาทีไพบูลย์หลั่งน้ำตาหลังสาบานตนต่อหน้าศาลถ้าพูดเท็จขอให้ครอบครัววิบัติล่าสุดเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน เอ๋ มิราเล่าวินาทีไพบูลย์หลั่งน้ำตาหลังสาบานตนต่อหน้าศาลถ้าพูดเท็จขอให้ครอบครัววิบัติมีอันเป็นไปโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าวันนี้หนูขอขอบพระคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำพี่เบิร์ดพนาป่าเทพเลิงนกทาพี่ทนายเก่งศรีศิวาราลอเฟิร์มและทีมงานทุกคนที่มาให้กำลังใจเอเอนึกว่าโลกจะลืมผู้หญิงคนนี้ไปแล้วขอบคุณที่ทำให้เอรู้ว่าเอไม่ได้อยู่สู้คนเดียวทั้งครอบครัวและ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจมาให้วันนี้และวันต่อๆไปเอจะสู้ให้โลกรู้ว่าพลังของความดีและความจริงมันมีอยู่จริงขอบคุณทุกคนจากหัวใจนะคะ แปดทับสิบเอ็ดทับหกสี่ บทเรียนของชีวิตและก็ได้โพสต์อีกครั้งว่าสาบานตนต่อหน้าศาลถ้าพูดเท็จขอให้ครอบครัววิบัติมีอันเป็นไปพูดออกมาแต่ละคำคำว่าชิบหายลอยมาเต็มหน้าศาลเลยฟ้องเราแต่ไปนั่งร้องไห้แอบมองตาฉันฉันเลยแอบยกนิ้วโป้งให้ นัมเบอร์วัน จริงๆขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ